โอเคเนาะ ก็ขอสวัสดีเช้าวันที่ 2 ตุลาคม 2557 เนาะ ภารกิจผมวันนี้ที่จะไปทำงานก็คือ ช่วงเช้านี้จะเดินทางไปที่บ้านห้วยเหลี่ยมเนาะก็จะไปทำงานไปเคลียร์งานเรื่องของเอกสาร ต่างๆ ก็ที่จะทำก็จะมีหนึ่ง ที่ผมจะทำเนาะ ก็จะมีเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ งานสอนแอโรบิกเพื่อทำรายงานสอนแอโรบิกก็คือตามโครงการนโยบายของคสช.ที่ว่าที่ผมได้ไปสอนไป ก็ตอนนี้ก็จะสรุปผลงานเนาะที่ผ่านมาในรอบ ปีงบประมาณเนาะ อันที่สองก็จะไปเคลียร์งานเรื่องของข่าว ต่างๆ ก็ ของงานชุมชนเนาะ งานชุมชนที่จะไปทำแล้วก็ คงจะต้องทำงานอยู่ที่บ้านห้วยเรียงครึ่งวันเนาะแล้วก็พอถ้าเป็นในช่วงบ่ายต่อไปก็ ถ้าเวลาเหลือก็จะเดินทางเข้ามาในเมืองก็จะเข้ามาทำงานที่ สำนักงานหอสมุดประชาชนอำเภอเมืองลำปางก็อยู่ที่วัดปงสนุกใต้เนาะอำเภอเมืองก็ในบ่ายนี้ สำหรับบ่าย ถ้างานเสร็จทันเสร็จในช่วงเช้าทัน ทั้งหมดก็คงจะเดินทางจากบ้านห้วยเรียนมาทำงานที่ ห้องสมุดประชาชนเนาะ แล้วก็ ในช่วงนี้ก็คงไม่มีงานอะไรมากเนาะก็จะเคลียร์งานที่ว่าที่ทำทั้งหมดแล้วก็งานที่ว่า ยังทำไม่เสร็จก็จะเคลียร์ให้มันเสร็จเนาะก็จะทำให้มันเสร็จแล้วก็เผื่อที่ว่าจะได้ไปทำอะไรอย่างอื่นต่อ แล้วก็ในช่วงเย็นวันนี้ 6 โมงถึง 1 ทุ่มก็คงจะไปสอนแอโรบิกเหมือนเดิมเนาะครับ ใครที่จะออกกำลังกายก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับโอเคเนาะ อีกอันหนึ่งที่จะทำก็คือ หนังสืออนุสรณ์ก็เดี๋ยวก็จะทำอยู่เนาะเราจะไปทำ นะครับ โอเควันนี้ก็เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คง เป็นไปตามปกติเนาะเมื่อวานยังมีปัญหาวันนี้ ปัญหาก็อาจจะมีแต่เราก็มันก็อยู่ที่ว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเนาะ ก็เมื่อวานนี้ก็ที่มีคลิปชุดหนึ่งที่ผมเอาลงไว้เนาะ มันก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากมายก็ ผมก็ไม่สนหรอกนะว่าจะว่ายังไงสิ่งนั้นผมจะมองข้ามไป เพราะสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่า คนเรานั้นอ่ะ จะดีหรือไม่ดีนั้น พระเจ้าเท่านั้นที่ประทานคำตอบให้ อยากรู้อะไรอยากถามอะไรถามพระพุทธองค์หรือพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น พระผู้เป็นเจ้าเขาจะบอกให้เราหมดนะครับ โอเค ภารกิจวันนี้ ก็ตามที่ตกลงกันนะครับ ก็จะสรุปง่ายๆคือในช่วงเช้าวันนี้ก็ที่จะไปทำก็คือ ตอนนี้อีกสักครู่จะออกเดินทางไปทำงานที่บ้านห้วยเรียนเนาะก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง40นาที ไปทำงานเสร็จปุ๊บช่วงเช้าก็จะ เคลียร์งานเอกสารทำรายงานสรุปงานเนาะสรุปงานชุมชนแล้วก็งานด้านการเรียนส่วนตัวด้วยแล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวเรื่องของการเล่นหุ้น นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนี้ถ้าสมมติว่าถ้างานเสร็จก่อนเที่ยง 11 โมงก็คงจะต้อง วันนี้ก็จะออกจากบ้านห้วยเรียนเช้าหน่อย หรือถ้าไม่เสร็จก็อาจจะอยู่ทั้งวัน ก็แล้วแต่กรณีเนาะ แต่ช่วงบ่ายนี้ก็จะเข้าไปทำงานที่ห้องสมุดประชาชน อำเภอเมืองลำปางวัดปงสนุกใต้ก็จะไปเรียนวิชาของมสท.ที่ผมลงทะเบียนเรียนไว้นะครับ แล้วก็ จะไปทำเกี่ยวกับข้อมูลรายงานของโปรเจกต์ชิ้นหนึ่งแต่ยังไม่บอกว่าโปรเจกต์ชิ้นนั้นคืออะไร นะครับ โอเค อ่ะอีกอันหนึ่งที่จะทำวันนี้ที่จะลืมไม่ได้นั่นก็คือ ไปสอนแอโรบิกนะครับ ก็จะขอทุกสิ่งทุกอย่างก็วันนี้ก็ขอให้ทุกอย่าง สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี มีปัญหาอะไรก็ จะแก้ปัญหาให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็พูดคลิปตรงนี้ก็ไม่ได้สร้างกระแสอะไรแต่ขอเป็นคลิปเรื่องภารกิจส่วนตัวเนาะ ภารกิจส่วนตัวที่จะทำในวันนี้เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างขอพระพุทธองค์ขอองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอพระผู้เป็นเจ้าประทานพรให้ ขอพระองค์พระพุทธองค์ จงช่วยให้การทำงานในวันนี้ประสบความสำเร็จขอพระเจ้าอวยพรครับอาเมนครับ